ตอนนี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ แปดโมงครึ่งถึงที่ตรวจโควิดก่อนบิน ตอนนี้กำลังจะมาตรวจโควิดแล้ว ให้ดูบรรยากาศ
เราต้องมีผลตรวจโควิดก่อนเดินทาง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ
ตอนนี้ก็คือผ่านเข้ามาผ่านตมอะไรเข้ามาเรียบร้อยนะคะ คือข้างในแบบว่า คือคนน้อยมากแล้วก็ไม่มีร้านอะไรเปิดเลย เพราะฉะนั้นเราจะเดินหาเกตเลยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา คือค่อนข้างจะเงียบมาก เอ่อ ตอนนี้เรากำลังจะเดินหาเกตนะคะ เกต เกตของเราตอนเช็คอินเนี่ยมา มันยังไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูที่ ที่จอมอนิเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อ เพื่อที่เราจะหา gate ของเราให้เจอนะคะ ของเราบินสายการบิน เค แอล เอ็ม โอ้โอ มองไม่เห็น ต้องใส่แว่น คือจะเงียบมากๆนะคะทุกคน หมายถึงเงียบไม่มีคนแต่ว่ายังได้ยินเสียงเครื่องจักรกำลังทำงานอยู่ เดินไปจ้า ใครกลัวไปไม่ถูกทางนะคะ จะมีแผนที่บอกเราอยู่ตลอดเลยเนาะ หรือถ้าใครที่ดูแผนที่ไม่เป็นไม่ต้องกลัวการเดินทางคนเดียวนะคะ ใครอยู่ซ้ายขวาขอให้กล้าถามทุกคนนะคะ กล้าถามคนอื่นเข้าไว้แล้วเราก็จะเอาตัวรอดได้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกตนะคะ ถ้าทางจะเดินยาว จริงๆอยากหาหมากฝรั่งนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถแปรงฟันบนเครื่องได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะหาหมากฝรั่งเอาไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเคี้ยวหมากฝรั่งนะคะ จะช่วยให้เราลดอาการปวดหูเวลาที่เรา เอ่อ take off ไม่สิ เอ่อ เวลาที่เรา landing นะคะ เวลาที่เครื่องลง ทำให้ปวดหูน้อยลง อันนี้ก็เป็นร้านค้าที่แบบเปิดอยู่บ้างนะคะ แต่บางร้านก็ไม่เปิดเลยนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูกันว่าเราจะได้หมากฝรั่งไหมนะคะ ตอนนี้เราก็ถึง สนามบินอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ แต่ว่าต้องไปต่อเครื่องไปที่บรัสเซลส์ต่อด้วย รอต่อเครื่องประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราก็ต้องมารอผ่านเข้าตมของที่ เนเธอร์แลนด์ก่อนนะคะ ถึงจะไปต่อได้ ก็ผ่านผ่านตมมาแล้วทุกคน แล้วก็ ไปเดินไปรอที่ gate นะคะ เพราะว่าเราไม่ช้อปปิ้งไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว แต่สำหรับใครที่ อยากที่จะช้อปปิ้งนะคะ คือสามารถซื้อของได้เลย เพราะว่าร้านค้าที่นี่คือ เปิดหมดแล้ว เปิดแบบเปิดหมดเลย เหมือนแบบปกติเลยนะคะ แต่ทางเราก็คือ เปลี่ยนเครื่องครั้งแรกก็ต้อง รีบไปที่ gate ก่อน อ่ะ หายไปไหนแล้วอะ เนี่ย มัวแต่ถ่ายวิดีโอนะคะ แล้วก็เดินผิดที่ <laughs>